สวัสดีแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเรื่องสั้นสยองขวัญ ซึ่งเรื่องราวนี้ก็มีแฟนๆของเราได้ส่งเข้ามาให้กับทางแอดมินได้สักระยะหนึ่งแล้ว แต่แอดมินก็เพิ่งจะมีโอกาสได้นำมาเล่าให้กับแฟนๆได้รับฟัง ยังไงต่อไปหากมีเรื่องอะไรใหม่ๆ แอดจะรีบให้ทีมงานเรียบเรียงและนำมาเล่าให้กับแฟนๆได้รับฟังเร็วกว่านี้นะครับ แอดมินขอขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ติดตาม อยู่ด้วยกัน อยู่เป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้องกัน และขอให้อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะครับ ส่วนในวันนี้จะมีเรื่องราวอะไรบ้าง เรามารับฟังกันเลยครับ สัมผัสสยอง เจอผีตอนไปดูหนังกลางแปลง สวัสดีครับผมชื่อเป้ วันนี้ผมมีเรื่องที่ได้พบเจอจะมาเล่าให้เพื่อนๆชาวสัมผัสสยองได้รับฟังกัน ย้อนกลับไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ผมเป็นคนจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสาน อำเภอที่ผมอยู่เป็นอำเภอชายแดนติดกับแม่น้ำโขงซึ่งห่างไกลจากตัวเมืองพอสมควร เรื่องความสะดวกสบายก็สู้ตัวเมืองไม่ได้ ร้านค้าที่ดีที่สุดก็คงเป็นแค่ร้านขายของชำทั่วไปเพราะยังไม่มีร้านสะดวกซื้อเหมือนอย่างทุกวันนี้ โทรศัพท์มือถือก็ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ คนในหมู่บ้านยุคนั้นยังไม่มีใครที่ใช้สมาร์ทโฟนเลย จะมีแค่โทรศัพท์มือถือจอขาวดำ หรือบางคนก็อาจมีจอสีแล้ว แต่ซิมก็ยังเป็นระบบ 2G ที่ทำได้แค่โทรกับส่ง SMS เท่านั้น และคนส่วนใหญ่ยังไม่รู้จักอินเทอร์เน็ตเลย ไม่มีใครรู้จัก Android หรือ iOS และยังไม่มีใครรู้จัก Facebook Line หรือ IG การละเล่นที่ดีที่สุดในสมัยนั้นคือ 1. การเล่นเกมตามร้านเกม ซึ่งยังเป็น PlayStation 2 อยู่เลย แถมตอนนั้นร้านอินเทอร์เน็ตก็ยังไม่มี 2. ก็คือการเล่นกีฬาหลังโรงเรียนเลิก และ 3. คือการได้ดูมหรสพ ไม่ว่าจะเป็นหมอลำ หมอลำซิ่ง หรือหนังกลางแปลง เรื่องที่เกิดกับผมนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตอนที่ผมไปดูหนังกลางแปลงกับเพื่อนๆมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 9 มกราคม พ.ศ. 2550 ซึ่งผมจำได้ดี ตอนนั้นผมเรียนอยู่ชั้นมัธยมปีที่ 3 ในวันนั้นที่บ้านเพื่อนของผมมีงานทำบุญ แล้วก็ได้จ้างหนังกลางแปลงมาฉาย ผมกับเพื่อนๆก็ชวนกันไปดูหนัง โดยปกติแล้วหนังจะเริ่มฉายตอนประมาณ 3 ทุ่ม แต่วันนั้นพวกผมไปถึงบ้านเพื่อนที่จัดงานบุญประมาณ 2 ทุ่ม ช่วงนั้นเป็นหน้าหนาว ระหว่างที่รอหนังฉาย พวกเราก็นั่งผิงไฟคลายหนาวกัน แล้วก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อย ระหว่างนั้นก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งมานั่งผิงไฟกับพวกเราด้วย เขาชื่อพิธี พิธีพูดกับพวกเราว่า เฮ้ยพวกเองดูหนังกลางแปลงอย่างนี้ ระวังผีไอ้อาจะมาดูหนังเป็นเพื่อนพวกเองนะ พอพูดจบแกก็หัวเราะ ซึ่งผมขอบอกก่อนนะครับ พี่อาที่เขาพูดถึงนี้แกเป็นคนที่ชอบดูหนังกลางแปลงมาก มีหนังกลางแปลงที่ไหนในหมู่บ้าน แกก็จะไปดูจนเรื่องสุดท้ายหรือดูจนพระอาทิตย์แทบสว่างคาตาเลย หนังกลางแปลงที่มาฉายในงานบุญบ้านเพื่อนผม คือวันที่ 9 มกราคม 2550 แต่พี่อาเขาได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในวันที่ 2 มกราคม 2550 ซึ่งห่างกันแค่ไม่กี่วัน พูดแบบภาษาชาวบ้านคือตายเพิ่งจะครบ 7 วัน และศพของพี่อาก็ฝังไว้ที่ป่าช้าใกล้ๆที่นี่ ในสมัยนั้นเขายังมีความเชื่อกันว่า ใครที่ตายโหงจะต้องฝังอย่างเดียว ซึ่งศพที่ตายจากอุบัติเหตุนั้น ทางโรงพยาบาลจะทำการแต่งหน้าศพและจะทาแป้งให้ศพด้วย แป้งที่ใช้คือแป้งเย็นยี่ห้อหนึ่งขวดสีชมพูราคาถูก ตอนมีชีวิตอยู่พี่อาแกจะชอบปั่นจักรยานเที่ยวเล่นรอบหมู่บ้าน ซึ่งชาวบ้านก็จะรู้ดีว่ามันเป็นกิจวัตรของพี่อา ก่อนหน้านั้นในช่วงอายุ 17-18 ปี พี่อาได้ประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ชนกับรถอีแตน ก็เลยทำให้พี่อาเป็นคนสติสตังไม่ค่อยดีตั้งแต่นั้นมา พ่อแม่ของพี่อาเลยไม่ให้พี่อาขี่รถมอเตอร์ไซค์อีก พี่อาเลยได้ปั่นแค่จักรยานรอบหมู่บ้านไปวันๆส่วนวันที่เกิดอุบัติเหตุนั้น ก็เพราะว่าพี่สาวของพี่อาจะเดินทางไปกรุงเทพ ซึ่งปกติแล้วก็จะมีคนไปส่งพี่สาวของพี่อาขึ้นรถประจำทาง แต่วันนั้นหาคนไปส่งพี่สาวไม่ได้ พ่อกับแม่ก็เลยให้พี่อาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปส่งพี่สาวขึ้นรถ ซึ่งจริงๆแล้วพ่อแม่ของพี่อาก็ไม่อยากให้พี่อาขี่รถมอเตอร์ไซค์สักเท่าไหร่ เพราะกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุ แต่วันนั้นหาคนไปส่งพี่สาวไม่ได้จริงๆก็เลยต้องจำใจให้พี่อาเป็นคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปส่งพี่สาวเอง จุดขึ้นรถประจำทางจะต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปในตัวตำบลเพราะเป็นจุดที่รถประจำทางผ่าน พอพี่อาส่งพี่สาวขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยแกก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน แต่ขากลับก็เกิดอุบัติเหตุที่น่าเศร้าขึ้น เมื่อพี่อาประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ชนกับป้ายข้างทางเสียชีวิตคาที่ ผมขอวกกลับมาเข้าเรื่องต่อก็แล้วกันนะครับ หลังจากที่พิธีพูดจบเขาก็หัวเราะ แล้วเขาก็ยังพูดต่ออีกว่า เมื่อ 2-3 วันก่อนประมาณเที่ยงคืน ข้าขี่มอเตอร์ไซค์จะเข้าบ้าน แต่พอช่วงเลี้ยวเข้าซอยก่อนถึงบ้าน ข้าได้กลิ่นแป้งเย็นยี่ห้อหนึ่งว่ะ ตอนนั้นรู้เลยว่าเป็นไอ้อา ข้าเลยรีบบิดมอเตอร์ไซค์เข้าบ้านอย่างไว ซึ่งปากซอยเข้าบ้านพี่ทีจะมีศาลาริมทาง มันเป็นจุดที่พี่อาชอบแวะมาพักเวลาปั่นจักรยานมาเหนื่อยๆและที่ศาลานี้คงไม่มีใครมาทาแป้งเย็นยี่ห้อนี้ในเวลาเที่ยงคืนแบบนี้แน่นอน ผมได้ฟังที่พี่ทีพูดแต่ก็ไม่คิดอะไรมาก แล้วผมก็นั่งผิงไฟต่อเพื่อรอเวลาหนังฉาย พอถึงเวลาหนังฉาย ผมกับเพื่อนๆก็ไปนั่งดูหนังกัน จอหนังจะตั้งอยู่ตรงกลางของที่นา ซึ่งจะอยู่ข้างบ้านเพื่อนของผม บ้านเพื่อนผมคนนี้จะอยู่ติดกับที่นา ห่างออกไปอีกประมาณ 400-500 เมตรก็จะเป็นป่าช้า ซึ่งถ้ามองจากบ้านเพื่อนผมผ่านทุ่งนาไปก็จะเห็นป่าช้าเลย เวลาผ่านไป พอหนังฉายจบเรื่องแรก ผมก็รู้สึกปวดฉี่ขึ้นมา ก็เลยเดินไปฉี่ ซึ่งตรงที่ผมเดินไปฉี่นั้น มันอยู่ห่างจากจุดที่ผมนั่งดูหนังแค่10 เมตร ตรงนั้นจะมีต้นมะขามอยู่ บริเวณหลังต้นมะขามก็จะมียุงข้าวและมีคอกควาย ส่วนตรงกลางระหว่างยุงข้าวกับคอกควายก็จะมีตอไม้เก่าตอหนึ่ง มันสูงประมาณเอวของผม ตอนนั้นผมตั้งใจว่าจะฉี่ใส่ตอไม้ แต่จังหวะที่กำลังจะปลดกระดุมกางเกงยีนงัดเอาไอ้หนูออกมา อยู่ๆก็มีเงาสีดำลุกพรึบขึ้นมาจากตอไม้ แล้วผมก็ได้กลิ่นแป้งเย็นยี่ห้อหนึ่งลอยเข้าจมูกผมเต็มๆจากนั้นก็มีเสียงจากเงาดำนั้นร้องว่า เฮ้ย เสียงร้องนั้นเหมือนเขาโกรธที่ผมจะฉี่ตรงที่เขานั่งอยู่ ผมตกใจมากทั้งกลัวทั้งฉี่จะราด เลยรีบเดินไปฉี่อีกจุดหนึ่ง จากนั้นก็รีบวิ่งไปหาเพื่อนในทันที คืนนั้นผมไม่เป็นอันดูหนังเลยเพราะกลัวมาก และกลิ่นแป้งเย็นนั้นก็ยังติดจมูกผมอยู่ตลอดทั้งคืน ผมนำเรื่องที่ผมเจอไปเล่าให้เพื่อนๆฟัง ว่าผมเจอลักษณะคล้ายๆแบบที่พี่ทีเล่าและได้กลิ่นแป้งเย็นด้วย พอหนังเรื่องที่สองจบ ผมก็ชวนเพื่อนๆกลับ แต่ในระหว่างที่เดินกลับมันก็มีหมา 2-3 ตัวหอนไล่หลังพวกผมมา แต่พวกเพื่อนๆของผมมันก็ไม่ได้กลัวอะไร แถมพวกมันยังเอาไม้มาไล่ตีหมาอีกด้วย คงจะมีแต่ผมคนเดียวที่กลัวเพราะเจอเข้าจังๆอยู่คนเดียว พอกลับถึงบ้านผมก็นอนไม่ค่อยหลับ เพราะกลิ่นแป้งเย็นนั้นมันยังติดจมูกผมอยู่ กว่าจะหลับลงได้ก็เกือบเช้า ตอนที่ผมดูนาฬิกาครั้งสุดท้ายก็เป็นเวลา 3:00 จะ 4:00 แล้ว จากนั้นผมก็เผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ พอตื่นเช้ามา กลิ่นแป้งเย็นนั้นมันก็ยังติดจมูกผมอยู่ แต่ก็เริ่มจางหายไปแล้ว นั่นเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ผมได้เจอกับผีพี่อาแบบจังๆและจดจำเหตุการณ์ในวันนั้นได้ไม่มีวันลืม ประสบการณ์หลอนที่นครนายก สวัสดีแอดมินและเพื่อนๆชาวสัมผัสสยองทุกคน วันนี้เรามีประสบการณ์หลอนที่ได้เจอมากับตัวเองมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟัง มันอาจจะไม่น่ากลัวมากสำหรับคนอื่น แต่สำหรับเรามันน่ากลัวและหลอนมาก ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เราเรียนมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ตอนนั้นเราต้องทำวิทยานิพนธ์ปริญญาโท โดยจะต้องลงพื้นที่เพื่อไปเก็บข้อมูลในจังหวัดนครนายกย่านไม้ดอกไม้ประดับ โดยมีน้องๆอีก2 คนไปช่วยกันเก็บข้อมูลด้วย เราขอใช้นามสมมุติของน้องในเรื่องนี้ ซึ่งตอนแรกจะใช้ A กับ B แต่มันไปซ้ำกับอีกเรื่องถัดไป ก็เลยขอเป็นชื่อน้อง2 คนว่าออยกับเบลก็แล้วกัน มาเข้าเรื่องกันต่อ ในตอนนั้นพวกเราคิดว่าน่าจะใช้เวลาในการเก็บข้อมูลทั้งหมด1สัปดาห์ เรากับน้องๆก็คุยกันว่าจะเก็บข้อมูลกับชาวบ้านก่อน แล้วตอนเย็นค่อยมาหาที่พักกันอีกทีก็ได้ เพราะเส้นทางนี้ก็เห็นมีที่พักอยู่ตลอดเส้นทาง หลังจากที่พวกเราเก็บข้อมูลกับชาวบ้าน จนเวลาล่วงเลยมาประมาณเกือบ5 โมงเย็น พวกเราก็หาที่พักไกลๆกับบริเวณที่ต้องเก็บข้อมูลในวันพรุ่งนี้ ซึ่งก็ใช้เวลาหาที่พักกันค่อนข้างนาน เนื่องจากสถานที่ต่างๆที่เรามองเอาไว้ในตอนแรกดูเหมือนจะเปิดทำการ แต่พอเข้าไปจริงๆแล้วก็มีปิดทำการบ้าง หรือบางที่ก็มีกลุ่มวัยรุ่นมาพักกันมาก ทำให้พวกเรารู้สึกว่าที่นั่นดูวุ่นวาย จึงหาห้องพักกันต่อไป จนพวกเราได้มาเจอกับห้องพักแบบ 24 ชั่วโมงแห่งหนึ่งที่อยู่ข้างทาง พวกเราตัดสินใจจะพักอยู่ที่นี่เพราะรู้สึกเหนื่อยกับการหาที่พักแล้ว พอเราเข้าไปติดต่อห้องพักโดยแจ้งความประสงค์ว่าจะพักทั้งหมด1สัปดาห์ แต่ทางห้องพักกลับบอกว่า ให้อยู่คืนแรกไปก่อน แล้วจากนั้นค่อยว่ากันอีกที ซึ่งตอนนั้นเราเองก็ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไรเพราะเหนื่อยจากการเก็บข้อมูลมาทั้งวันแล้ว แถมยังต้องมาหาที่พักกันอีก จึงรู้สึกอยากอาบน้ำแล้วนอนมากกว่า พวกเราได้ห้องพักที่มีลักษณะของห้องพักเป็นเหมือนบ้านชั้นเดียวติดกัน4ห้อง แล้วจะเว้นช่องว่างเปล่าๆเอาไว้ ซึ่งมีหญ้าขึ้นอยู่เต็มช่องว่างนั้น ถัดมาก็จะเป็นห้องพักอีก4ห้อง เรียงกันแบบนี้ทั้งหมด12ห้อง โดยจะมี2ฝั่งหันหน้าเข้าหากันฝั่งละ12ห้อง เราได้ห้องพักล็อกที่2ห้องแรก พอเข้าไปภายในห้องก็เห็นว่าเป็นห้องกว้าง ขนาดห้องน้ำยังกว้างมากๆเลย หลังจากที่เราเก็บกระเป๋าอะไรเสร็จเปิดแอร์ แล้วก็ผลัดกันไปอาบน้ำเพื่อเตรียมตัวเข้านอน โดยน้องออยจะนอนริมซ้ายสุดถัดมาก็จะเป็นน้องเบลแล้วก็เรา ด้วยความที่พวกเรามาอยู่แปลกที่ ก่อนนอนเราจึงสวดมนต์พร้อมกันกับน้องออย ส่วนน้องเบลหลับไปก่อนแล้ว พอสวดมนต์เสร็จเราสองคนก็นอนกัน กลางดึกเราสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะรู้สึกว่าอากาศหนาวจนนอนไม่หลับ เราจึงหันไปมองที่แอร์ แล้วก็ต้องตกใจเพราะเห็นน้องออยลุกขึ้นมานั่งหันหลังให้กับเราอยู่ ด้วยความที่เราเป็นคนสายตาสั้นประมาณ500ทำให้เรามองเห็นไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ แต่ด้วยความที่มันไกลมาก จึงพอจะมองออกว่าเป็นน้องออย เราก็ทักน้องออยไปว่า เอ้าออย หนาวเหมือนกันใช่ไหม พี่ก็หนาว รีโมทอยู่ที่น้องไหมปรับแอร์ให้พี่หน่อยสิ มันหนาวมากๆเลย น้องเขาก็ไม่ได้ตอบอะไร แต่เราเห็นมือน้องยื่นไปเหมือนจะกดรีโมทแอร์ จึงล้มตัวลงนอนต่อ พอเราล้มตัวลงนอนก็ได้ยินเสียงน้องออยพูดว่า พี่พูดกับใครอ่ะ พอได้ยินดังนั้น เราก็ลุกจากที่นอนในทันทีแล้วไปเปิดไฟในห้องน้ำจากนั้นน้องออยก็ถามต่อว่าเกิดอะไรขึ้น เราจึงถามน้องออยกลับไปว่ารีโมทแอร์อยู่ที่ไหน น้องออยก็บอกว่าไม่ได้อยู่ที่ตัวเขา แล้วก็บอกว่าน่าจะเสียบเอาไว้ตรงผนังห้อง แล้วน้องก็ลุกเดินไปหยิบรีโมทมา ตอนนั้นเราคิดในใจว่าน่าจะเจอดีเข้าแล้ว แต่ก็ไม่อยากเล่าให้น้องฟัง กลัวว่าถ้าเล่าแล้วน้องจะกลัว เลยบอกไปว่า สงสัยเมื่อกี้พี่น่าจะละเมอพูดออกไปเอง ส่วนน้องออยก็บอกว่า น้องนอนไม่หลับเพราะได้ยินเสียงข้างห้องที่ติดกับหัวเตียง ลากของเดินไปเดินมา แล้วก็เหมือนกับหยิบของวางของเสียงดังไม่ยอมหยุด แต่เราเห็นว่าตรงหัวเตียงที่พวกเรานอนกันซึ่งติดกับผนังห้อง ที่ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ว่างที่มีแต่หญ้าขึ้นรกเต็มไปหมด เราก็บอกกับน้องไปว่า พี่ไม่ได้ยินนะ แล้วที่หัวเตียงนอนของเรามันไม่มีห้องนะ แต่น้องก็ยังยืนยันว่ามีแน่ๆเพราะได้ยินเสียงนั้นดังมาจากหัวเตียง พอน้องพูดแบบนั้นทำให้เรารู้ทันทีเลยว่า น้องออยก็โดนดีเข้าแล้วเหมือนกัน แต่เราก็เลือกที่จะเงียบไม่พูดอะไรต่อ แล้วก็บอกให้น้องรีบๆนอนไป แต่ขอเปิดไฟในห้องน้ำทิ้งเอาไว้เพื่อให้มีแสงไฟในห้องไม่ให้มันมืดจนเกินไป พอถึงตอนเช้าด้วยความสงสัย น้องออยก็ออกมาดูที่ข้างห้องตรงหัวเตียง เธอถึงกับหน้าเสียเพราะที่ตรงนั้นเป็นที่ว่างจริงๆมีแต่หญ้าขึ้นสูงไม่มีทางที่ใครจะมาตั้งเต็นท์พักหรือมีอุปกรณ์อะไรตั้งอยู่ได้เลย เราจึงตัดสินใจเก็บของและย้ายออกจากที่นี่ในทันที แต่สิ่งที่น่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือ น้องเบลกลับไม่เจออะไรเหมือนกับเราสองคนเลย หรืออาจจะเป็นเพราะน้องเพลียจนหลับสนิทก็ได้ หลังจากนั้นพวกเราก็พากันไปทำบุญที่วัด โดยไม่คิดจะกลับไปพักที่นั่นอีก ยอมเสียเวลาหาห้องพักใหม่กัน ซึ่งจากเหตุการณ์นี้เราเองก็ไม่ได้ถามอะไรพนักงานของที่พักเลย แต่ก็สงสัยว่าตอนแรกที่ขอเข้าพักที่นั่น พวกเราขอพัก1 สัปดาห์ แต่พนักงานกลับบอกว่าให้อยู่คืนแรกไปก่อน แล้วจากนั้นค่อยว่ากันอีกที เราคิดว่าพนักงานเองก็อาจจะรู้ว่าที่พักนี้มีอะไร แต่ก็ไม่กล้าบอกพวกเรา จากเหตุการณ์นี้ มันทำให้พวกเราค่อนข้างจะเลือกดูห้องพักให้มากขึ้น โดยจะขอเข้าไปดูภายในห้อง เดินสำรวจจนพอใจก่อน แล้วจึงทำเรื่องเข้าพัก และมันก็ติดเป็นนิสัยของเรามาโดยตลอด กรรมตามทัน เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ15 ปีที่แล้ว มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง มีพ่อ แม่ และลูกชาย นามสมมุติชื่อเอ อาศัยอยู่ที่บ้านด้วยกัน3 คน มีอยู่วันหนึ่ง ได้มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ได้ย้ายมาอยู่บ้านข้างๆ ทางฝั่งขวา ครอบครัวที่ย้ายมาอยู่นี้ มีพ่อ แม่ และลูกสาวชื่อบี เธอเป็นเด็กสาวหมวย น่ารัก เรียนเก่ง และเรียบร้อย เวลาผ่านไปไม่นาน สองครอบครัวก็เริ่มรู้จักและสนิทกันดี วันหนึ่ง ครอบครัวของเออยากให้เอเรียนพิเศษ เพราะเอเรียนไม่ค่อยเก่ง พ่อกับแม่ของเอก็เลยไปคุยกับบีที่อายุมากกว่าเอ2 ปี ขอให้มาสอนพิเศษให้เอหน่อย หลังจากที่ตกลงและคุยกันเสร็จ ก็หาวันที่จะเริ่มเรียน โดยให้เอเรียนในตอนเย็นของทุกๆวัน พอเรียนไปได้สักระยะ เอรู้สึกว่าเขาชอบบี เพราะเธอเป็นคนน่ารัก เอก็เลยสารภาพรักไป แต่บีก็ปฏิเสธ เพราะเธอชอบคนที่อายุมากกว่า หรือไม่ก็อายุเท่าๆกัน ทำให้เอผิดหวังมาก แต่เขาก็ทำใจยอมรับมัน เวลาผ่านไปจนมาถึงวันหนึ่ง ขณะที่เอไปที่ร้านสะดวกซื้อกับบี ก็เจอเข้ากับญาติของเอคนหนึ่ง เป็นผู้ชายวัยรุ่นหน้าตาดี ขอใช้นามสมมุติว่าซีก็แล้วกัน เมื่อซีได้เห็นบีเป็นครั้งแรก ก็รู้สึกว่าชอบบีมาก ซีจึงขอให้เอติดต่อให้หน่อย ซึ่งในสมัยนั้นยังใช้ MSN แชทคุยกันอยู่เลย เมื่อเอเห็นว่าซีต้องการขอให้ติดต่อบี เขาก็ไม่ค่อยอยากให้คบกันเท่าไหร่เพราะซีเป็นคนค่อนข้างเกเร แต่พอโดนซีตื้อมากๆเข้าเอก็เลยติดต่อให้แบบไม่ค่อยเต็มใจ เวลาผ่านไปไม่นานทั้งคู่บีกับซีก็ตกลงคบกัน จนถึงช่วงปิดเทอมครอบครัวของเอก็ให้เอบวชเณร พอบวชได้ประมาณ1 เดือน ซีที่เป็นญาติของเอก็มาบวชเณรด้วย เอจึงถามซีว่า เฮ้ยมาบวชแบบนี้พี่บีไม่คิดถึงแย่เหรอ แต่ในตอนนั้นซีก็ไม่ได้ตอบอะไร จนมาถึงวันหนึ่ง ในเวลาเย็นใกล้ที่จะโพล้เพล้ เอได้ยินเสียงของบีมาเรียกซีที่หน้ากุฏิ เอก็เลยพูดแซวบีไปว่า แม่พี่เขาหนีมาบวชแค่เนี้ยคิดถึงเลยมาหาเหรอเนี่ย จากนั้นเอก็เดินไปตามซีมาให้ แต่พอไปถึงซีกลับตอบมาว่า บ้าไม่ออกไปเว้ย เอเลยเดินกลับออกมาเพื่อจะไปบอกกับบีว่า ซีเขาไม่ออกมาเจอนะ แต่พอเอออกมาบีก็หายไปแล้ว เวลาผ่านไป2 เดือนกว่าๆเมื่อเอลาสึกก็กลับบ้าน พอไปถึงบ้านเอก็ทักพ่อว่า ทำไมเอาสายสิญจน์มาพันไว้เต็มบ้านเลยเนี่ย แม่ก็แขวนพระเต็มคอไปหมด แต่พ่อกับแม่ก็ไม่ได้ตอบอะไร ส่วนเอก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก แล้วก็เดินไปชะเง้อมองที่บ้านของบี ก็เห็นบ้านปิดอยู่ เลยคิดว่าพวกเขาน่าจะไปเที่ยวกัน พอเอทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็เปิด MSN เล่น แล้วมันก็มีแชทของบีเด้งขึ้นมาทักทายว่า เอบวชเป็นยังไงบ้าง เอจึงถามบีไปว่าไม่อยู่บ้านเหรอ ส่วนบีเองก็ตอบกลับมาว่าอยู่แถวๆนี้แหละแต่ไม่ได้อยู่บ้าน จากนั้นทั้งสองก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อย หลังจากที่คุยกันเสร็จแล้วสักพักหนึ่ง เอก็คิดว่าใกล้จะเปิดเทอมแล้ว เลยไปคุยกับแม่ว่าอยากให้บีสอนพิเศษให้อีก แต่แม่กลับสะดุ้งตกใจแล้วทำสีหน้าแปลกๆจากนั้นแกก็พูดขึ้นว่า เออเดี๋ยวคุยให้เดี๋ยวคุยให้ 3-4 วันถัดมา ซีก็ได้ลาสึกแล้วออกมาขอนอนอยู่ที่บ้านของเอ โดยนอนที่ห้องของเอด้วยกัน แล้วคืนนั้นเองเอก็ได้ยินเสียงปืนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เสียงดัง ปัง แล้วมันก็เป็นแบบนี้ในทุกๆคืนเวลาเดียวกัน เสียงนั้นมันดังมาจากฝั่งขวาของบ้านซึ่งเป็นบ้านของบี จนคืนหนึ่ง เอได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันแปลกกว่าทุกคืน เพราะไม่นานนัก เอก็ได้ยินเสียงของบีมาเรียกชื่อแฟนของเขา เอจึงเดินออกไปดู ก็เจอบียืนอยู่ที่หน้าบ้าน จึงถามไปว่า เอ้า บีไปไหนมา เห็นปิดบ้านตลอดเลย ส่วนบีก็ไม่ได้ตอบอะไร แล้วบอกว่าเรียกแฟนให้หน่อย จากนั้นเอเลยเดินไปสะกิดเรียกซี พอสะกิดซีก็ตกใจสะดุ้ง แต่ก็ไม่ได้ตอบอะไร เอจึงเดินออกจากห้องไปเพื่อจะไปบอกบี แต่พอเดินไปถึงกลับไม่เจอใครเลย พอมองไปทางบ้านของบีก็เงียบ ไฟที่บ้านก็ปิดหมด เองงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็งงว่าบีรู้ได้ยังไงว่าซีอยู่ที่นี่ เอจึงตั้งใจว่าจะถามพ่อกับแม่ในตอนเช้าก็แล้วกัน พอเช้ามา เอก็ถามพ่อกับแม่ แต่ก็ได้คำตอบแบบส่งๆว่าบีย้ายบ้านไปแล้วมั้ง เวลาผ่านไปได้2 อาทิตย์ เอก็ยังได้ยินเสียงปืนดังอยู่ ปัง ทุกๆวัน แล้วทุกอย่างก็มากระจ่างในอีก1 อาทิตย์ถัดมา ซีถูกตำรวจจับข้อหาฆ่าข่มขืน ที่แย่ยิ่งกว่านั้น พอเอกลับไปถามพ่อกับแม่เกี่ยวกับบี พวกแกก็บอกว่า หลังจากที่บีตายไปได้1 เดือน แม่ของบีก็ตรอมใจตายตาม แล้วหลังจากที่แม่ตายไม่นาน พ่อก็ยิงตัวตายในบ้านหลังนั้น ส่วนสาเหตุที่บีถูกข่มขืน ก็เพราะว่า ถึงแม้เขาสองคนจะคบกันก็จริง แต่บีเป็นคนเรียบร้อย ไม่ยอมมีอะไรกับซีที่เป็นญาติของเอ เธอมองว่ายังอยู่ในวัยเรียน ยังไม่พร้อมกับเรื่องแบบนั้น ซีจึงวางแผนพาบีไปกินเหล้าเพื่อที่จะมอม แต่ถึงแม้บีจะเมามาก เธอก็ยังไม่ยอม ซีจึงพลั้งมือฆ่าบีตาย สุดท้ายซีก็ต้องรับผลกรรมของการกระทำที่เขาได้ทำเอาไว้ ทั้งในชาตินี้ และชีวิตหลังความตาย หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้ว รู้สึกยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง